สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์มานพ อักษรวงศ์วิทยา ปัจจุบันผมเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรไทยปางหมอปวง จังหวัดเชียงราย วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะได้หนุนใจในหัวข้อพระพรของการเป็นผู้ชอบธรรม การเป็นผู้ชอบธรรมนั้นคือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติไม่ได้ การเป็นผู้ชอบธรรมนั้นเป็นมาโดยความเชื่อ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ใน คำของพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่4ข้อ18ได้ตรัสว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองไม่เห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ มีเพียงความเชื่อเท่านั้น เมื่อคุณมองดูสิ่งต่างๆ ที่ประสาทสัมผัสทางธรรมชาติของคุณ และไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรามองไม่เห็นพระเยซูใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นความเชื่อที่แสดงออกว่าท่านทั้งหลายเป็นคนชอบธรรม ในโรมบทที่3ข้อ22นั้นได้ตรัสว่า คือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งทรงประทานโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แก่ทุกคนที่เชื่อ เพราะว่าคนทั้งหลายไม่ต่างกัน และในโรมบทที่3ข้อ24ได้ตรัสว่า แต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิด มูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงไถ่เราไว้แล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงซื้อเราทั้งหลายไว้แล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ และพระองค์ทรงให้เราเปล่าๆ พระองค์ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นนั่นแหละเราจึงเป็นคนชอบธรรมแล้ว และการที่เราเป็นคนชอบธรรมนั้น เรามีพระพรใช่ไหมครับ และพระพรของการเป็นผู้ชอบธรรมนั้น ก็มีหลายประการด้วยกัน แต่ในวันนี้ ผมอยากจะ นำ พระพรของการเป็นผู้ชอบธรรมประการหนึ่ง เพื่อที่จะหนุนใจท่านทั้งหลาย และพระพรนั้นก็คือการมีสันติสุข การมีสันติสุขเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของคนเรา เพราะว่าโลกนี้ ไม่มีสันติสุข ไม่มีความสุขแท้ โลกนี้มีแต่ความวุ่นวาย โลกนี้มีแต่ความ สับสน โลกนี้ ไม่มีความ รัก ไม่มีความเมตตาให้ กันและกัน ดังนั้นโลกจึงไม่สามารถที่จะหาสันติสุขแท้ ได้มาจากที่อื่นๆนอกจาก การเป็นผู้ชอบธรรมเท่านั้น ดังนั้น การเป็นผู้ชอบธรรมนั้นก็คือการที่เราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ การที่เราได้บังเกิดใหม่แล้ว และการที่เราได้ถูกประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมนั้น ก็ทำให้สันติสุข ได้หลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเราทั้งหลายและเราก็ได้มีสันติสุขแท้แล้ว ใน คำว่าสันติสุขในภาษากรีกนั้น เขาใช้คำว่าเอเรเนปรากฏอยู่ในพันธสัญญาใหม่ด้วยกัน91ครั้งแปลว่าสงบสุขว่าง่าย พระเยซูตรัสว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย พระเยซูไม่เพียงกล่าวถึงสันติสุขที่สงบเงียบเท่านั้นหรือไม่วุ่นวายเท่านั้น แต่เป็นสันติสุขที่ปราศจากความกระวนกระวาย เต็มไปด้วยการพักผ่อน เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง พระเยซูได้ตรัสไว้ว่าสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่าน ผมอยากจะย้ำตรงนี้นะครับพระเยซูตรัสว่าสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่าน พระเยซูไม่ได้บอกว่าสันติสุขของเราที่จะให้แก่ท่าน เพราะอะไรครับเพราะสันติสุขที่พระเยซูคริสต์ได้ให้แก่เรานั้น ให้เราตั้งแต่วันที่เราถูกประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้วและสันติสุขนั้นก็ยังคงอยู่ในจิตใจของเราตลอดเวลา สันติสุขที่พระเยซูคริสต์ประทานให้กับเรานั้นไม่เคยห่างหายจากเราไปที่ไหนอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าพระองค์ ได้ให้ความรอดนั้นแก่เราโดยไม่คิดมูลค่าแล้วและเราเป็นคนชอบธรรมแล้วเพราะฉะนั้นสันติสุขของพระองค์อยู่กับเราแน่นอนสันติสุขของพระองค์ไม่เคยจากเราไปไหนเลย เมื่อเราดูตัวอย่างของพระเยซูคริสต์ ท่านทั้งหลายคงจะ เห็นแล้วว่าพระเยซูคริสต์ ในการทำภารกิจของพระองค์นั้นพระองค์ไม่เคยสับสนพระองค์ไม่เคยวุ่นวายพระทัยของพระองค์เลย แต่สิ่งที่เราเห็นจากชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์มีแต่ความสงบพระองค์มีความสุขพระองค์มีสันติสุขในชีวิตของพระองค์ เมื่อลมพายุ ที่พัดเข้ามาใส่เรือขณะที่พระองค์ได้เดินทางไปกับสาวกของพระองค์ พระองค์ก็ได้สั่งลมนั้นให้สงบทันที ขณะที่สาวกของพระองค์นั้นก็วุ่นวายเหลือเกิน ตกใจ กลัวว่าจะตาย แต่พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ไม่กลัว ขณะที่พายุพัดเข้ามานั้น พระองค์ก็ยังนอนหลับ พระองค์นั้นสงบ และเมื่อพระเยซูคริสต์นั้นได้ตื่นขึ้นมาและเห็นสาวกกำลังวุ่นวายกำลังตกใจกันพระเยซูได้ตรัสว่า จงสงบเงียบ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับลมพายุนั้นว่าจงสงบเงียบสิ นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ตรัสห้ามลมในเวลานั้นนั่นหมายความว่าพระองค์มีสันติสุขในจิตใจของพระองค์ และขณะที่พระองค์นั้นได้เดิน ดำเนินไปบนน้ำนั้นไปหาสาวกของพระองค์ เหมือนกับพระองค์ได้ดำเนินบนน้ำนั้นพระองค์เหมือนกับดำเนินอยู่ในพื้นดินที่แห้ง พระองค์ไม่มีความวิตกกังวลในสิ่งใดเลยและพระองค์ไม่มีความกังวายใจอะไร พระองค์มีแต่ความสงบพระองค์มีสันติสุขอยู่ในชีวิตของพระองค์ ดังนั้นในการทำภารกิจของพระองค์เมื่อพระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้ พระองค์มีแต่ความสงบพระองค์มีแต่สันติสุขไม่ว่าจะมีปัญหาไม่ว่าจะมีความยากลำบากอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์ พระองค์ยังสงบนั่นหมายความว่าพระองค์มีสันติสุขใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองดูจากชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้นไม่ว่าพระองค์จะอยู่ที่ไหนไม่ว่าพระองค์จะทำอะไรไม่ว่าพระองค์จะต้องเผชิญสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ยังมีสันติสุขอยู่เสมอ วันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ดำเนินชีวิตอยู่ในสันติสุขของพระองค์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้จงมีความสงบในท่ามกลางโลกที่สับสนวุ่นวายในเวลานี้ ในท่ามกลางโลกที่ไม่มีแม้แต่ความเมตตาไม่มีแม้แต่ความรัก แต่ขอให้สันติสุขนั้นได้อยู่กับท่านทั้งหลายในฐานะที่ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ท่านทั้งหลายได้ชนะมารท่านทั้งหลายได้ชนะโลกนี้แล้วท่านทั้งหลายได้ชนะระบบโลกนี้เรียบร้อยแล้ว ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ33พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว บัดนี้ท่านทั้งหลายชนะโลกแล้วเพราะท่านทั้งหลายมีสันติสุขที่แท้จริงอยู่ในชีวิตของท่าน และสันติสุขนั้นอยู่กับท่านตลอดเวลาเป็นสันติสุขนิรันดร์เป็นสันติสุขที่ ไม่ห่าง หายไปจากชีวิตของท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงให้ท่านทั้งหลายนั้นที่จะ อยู่ในสันติสุขของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นที่จะมีชัยชนะ มีความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่ดีและสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาสามารถที่จะเผชิญกับสถานการณ์ทุกอย่างที่เลวร้ายในชีวิต วันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความชื่นชมยินดี ในพระวจนะของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่4ข้อ7ได้ตรัสว่า แล้วสันติสุขของพระเจ้า ที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอให้สันติสุขของพระองค์ได้ครอบครองมาเหนือความคิดจิตใจของท่านทั้งหลาย และขอให้สันติสุขที่อยู่ในชีวิตของท่านทั้งหลายนั้นที่จะ เป็นท่อพระพรไหลไปสู่คนมากมายที่อยู่รอบข้างท่านคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาคนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากคนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้า ขอให้สันติสุขจากชีวิตของท่านทั้งหลายนั้นที่จะ เติมเต็มเข้าไปในชีวิตของคนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้าง ที่อยู่ในโลกใบนี้ อย่าง ทุกข์ยากลำบาก ขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปแตะหัวใจคนเหล่านั้นและจงมอบสันติสุข ที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าที่ท่านทั้งหลายได้รับ และให้คนเหล่านั้นต่อไป วันนี้ ขอพระเจ้า ทรงโปรดอวยพรท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังขอพระเจ้าทรงดูแลท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีสันติสุขในพระองค์ตลอดไป วันนี้กับผม ขอสวัสดีและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ